เรื่องราวของนักชกระดับตำนานอย่างมูฮัมหมัดอาลียังเป็นที่กล่าวขานถึงนะคะถึงแม้จะจากไปไม่ต่ำกว่า 3 วันแล้วในฐานะที่เป็นนักชกผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ มูฮัมหมัดอาลีเสียชีวิตด้วยวัย 74 ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะด้วยโรคพาร์กินสันหลังจากที่ต้องทนกับโรคนี้มาไม่ต่ำกว่า 30 ปี ย้อนกลับไปเขาขึ้นชกตั้งแต่อายุ 12 ปีนะคะเป็นการชกสมัครเล่นก่อนที่จะคว้าแชมป์ระดับโลกในการแข่งขันโอลิมปิกรุ่นไลท์เวทเมื่ออายุ 18 ปีหรือค.ศ. 1960 หลังจากนั้นก็เริ่มฉายแววความเป็นนักชกที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือวันที่เขาขึ้นชกเมื่อปี 1964 กับซอนนี่ ลิสตันวันนั้นไม่มีใครคาดคิดค่ะว่ามูฮัมหมัดอาลีจะชนะ
Cassius Clay on the move as we see.
วันที่ เดินเข้าไปแข่งขันเขายังชื่อแคสเซียสเคลย์
Note that the champion, Liston, the aggressive man,
แต่หลังจากที่ชนะ บนสังเวียนในวันนั้นเขาประกาศว่าเขา
heavy shot dug under the heart.
คือมูฮัมหมัด
Sonny has to set the pace.
อาลี หรือผู้ที่ควรที่จะได้รับการยกย่องชื่นชมอย่างสูงที่สุดค่ะ
That's the way it looks at the outset. Sonny can't
และเขาประกาศว่าเขาเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม
The crowd's now cheering the challenger.
เคลย์บอกว่าเขาก็คือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และจากนัดนั้นเขาได้รับชื่อเล่นว่าคือผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นอาลีเดินหน้าเข้าสู่สังเวียนชกมวยอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งจุดพลิกผันก็คือปี 1967 เขาได้รับคำสั่งจากกองทัพว่าต้องไปรับราชการไปร่วมรบในสงครามเวียดนามแต่เขาสร้างจุดยืนอย่างชัดเจนเขาระบุว่าจะไม่มีทางที่จะเดินทางนับหมื่นหมื่นไมล์เพื่อไปทิ้งระเบิดใส่คนเวียดนามซึ่งไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลย การออกมาให้เหตุผลแบบนี้ก็ทำให้เขาถูกตั้งข้อหาว่าหลบเลี่ยงหมายทหาร แต่หลังจากนั้น 3 ปีในปี 1970 ศาลก็ได้กลับคำตัดสินและเขาก็หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหมายศาลและอาลีก็เดินหน้าเป็นนักชกต่อไปแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าช่วง 3 ปีที่เขาหยุดไปนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีช่วงหนึ่งของเขาก็ได้ค่ะจากการขึ้นทั้งเวียนทั้งหมด 61 ครั้งเขาชนะไปทั้งหมด 56 ครั้งและชนะน็อกถึง 37 ครั้งนะคะเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทถึง 3 สมัยค่ะ ในช่วงที่เขาทำกิจกรรมทางการเมืองเป็นที่ยอมรับอย่างมากเรื่องการกล้าพูดกล้าต่อสู้เพื่อคนผิวสีเขาระบุว่าเป็นหน้าที่ของเขาค่ะที่จะต้องสร้างอนาคตให้กับเพื่อนร่วมชะตากรรมซึ่งเป็นคนผิวดำซึ่งขณะนั้น ถูกแบ่งแยกอย่างมากนะคะซึ่งปัญหาการเหยียดผิวเป็นปัญหาหนักในสังคมอเมริกันในยุคนั้นและเขาได้ชื่อว่าคำพูดและจุดยืนของเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนผลักดันให้มาร์ตินลูเทอร์คิงเดินหน้าต่อสู้ต่อไปเพื่อคนผิวดำในสังคมอเมริกันด้วยค่ะ สำหรับจุดยืนของความเป็นคนมุสลิมของมูฮัมหมัดอาลีได้รับการชื่นชมเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนหลังจากเหตุการณ์ 11 กันยายนเขาบอกว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องที่คนเพียงกลุ่มเดียวจะออกมาสร้างความโกรธแค้นชิงชังต่อคนมุสลิมเพราะว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่รักสันติภาพ ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เองซึ่งก่อนหน้านี้ตัวมูฮัมหมัดอาลีและโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นที่รับรู้นะคะว่าเป็นเพื่อนกันไปออกงานกันตามหลายๆเวทีแต่เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่าจะต้องห้ามคนมุสลิมเดินทางเข้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา อาลีไม่ได้ชะลอเลยนะคะที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำพูดของทรัมป์แสดงว่าต้องการที่จะใช้ศาสนาเป็นข้ออ้างเพื่อสร้างความก้าวหน้าและเป็นวาระทางการเมืองของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกต้องและเมื่ออาลีเสียชีวิตไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วโดนัลด์ทรัมป์มีทวิตนี้ออกมาซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะทรัมป์เขียนว่าขอไว้อาลัยแด่มูฮัมหมัดอาลีวัย 74 ปีที่จากไปและผู้คนจะต้องคิดถึงเขาหลังจากที่ได้เห็นทวิตนี้ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทรัมป์มีนิสัยที่ตลบตะแลงและปากว่าตาขยิบ แต่สำหรับมูฮัมหมัดอาลีก็เป็นที่ชื่นชมนะคะโดยเฉพาะเพลง Black Super เพลง Black Superman ค่ะได้กลายเป็นเพลงที่ยกย่องชื่นชูมูฮัมหมัดอาลีนะคะ ว่าเป็นซูเปอร์แมนสำหรับคนผิวดำ
The black Superman who calls to the other guy.
ขึ้นชื่อเรื่องการเคลื่อนไหวที่พลิ้วดั่งผีเสื้อและต่อยเจ็บเหมือนผึ้งค่ะมูฮัมหมัดอาลีรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะและบอกว่าก็ผมความสามารถเก่งขนาดนี้จะให้ผมถ่อมตัวก็คงจะไม่ใช่เรื่องค่ะเป็นคำพูดที่ผู้คนจดจำหนึ่งในหลายๆคำพูดสำหรับความเป็นมูฮัมหมัดอาลีค่ะ